อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาพบกับคุณครูรุษณีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การฝึกปฏิบัติประกอบอาหารยำรวมค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถเลือกวัตถุดิบในการทำอาหารยำรวมได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติประกอบอาหารยำรวมได้ และข้อที่ 3 นักเรียนสามารถร่วมกิจกรรมปฏิบัติประกอบอาหารยำรวมได้ค่ะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้เป็นอาหารอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ มันคือยำรวมนั่นเอง เรามารู้จักยำรวมกันนะคะ ยำรวมเป็นอาหารที่ใส่สารพัดวัตถุดิบต่างๆ เช่น กุ้ง ปลาหมึก หอย ข้าวโพด เห็ด และเครื่องยำลงไป ซึ่งจะมีรสชาติเปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน และมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนค่ะ ตามคุณครูเข้าครัวมาเลยค่ะนักเรียน เรามาเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ในการทำยำรวมกันค่ะ อุปกรณ์แรกคืออะไรคะนักเรียน มันคือกระทะไฟฟ้าค่ะนักเรียน อุปกรณ์ต่อมาก็คือถ้วยนั่นเองค่ะนักเรียน อุปกรณ์ต่อมาล่ะคะ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มันคือกะละมังนั่นเอง อุปกรณ์ต่อมาค่ะ ทัพพีค่ะนักเรียน อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ มีดค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ช้อนค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือ ช้อนตวงค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือจานค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะนักเรียน มันคือเขียงนั่นเอง ต่อไปเรามาดูวัตถุดิบในการทำยำรวมกันนะคะนักเรียน ตามคุณครูมาดูวัตถุดิบต่อไปนี้เลยค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นจุดสีแดงๆที่คุณครูชี้ใช่ไหมคะ รูปแรกเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นรูปกุ้งนั่นเองนะคะนักเรียน รูปต่อมา รูปปลาหมึกค่ะนักเรียน แล้วรูปต่อมาล่ะคะ เป็นรูปหอยนั่นเอง รูปต่อมาค่ะนักเรียน เป็นรูปเห็ดนะคะ รูปต่อมาค่ะนักเรียน เป็นข้าวโพดนะคะ แล้วรูปต่อมาก็คือปูอัดนั่นเอง เรามาดู2รูปสุดท้ายกันนะคะ ของวัตถุดิบก็คือ หัวหอมใหญ่นะคะ หั่นบางๆ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ เรามาต่อกันที่เครื่องปรุงรสกันนะคะนักเรียน รูปที่1นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ ว่ารูปอะไร มันคือน้ำปลานั่นเอง ส่วนรูปที่2ก็คือน้ำตาลทรายค่ะ แล้วรูปที่3ล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ พริกขี้หนูสดนั่นเอง ส่วนรูปสุดท้ายก็คือน้ำมะนาวค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำยำรวมกันนะคะนักเรียน ขั้นที่1เลยนะคะนักเรียน เราก็จะต้องต้มน้ำเปล่านะคะ ให้พอเดือด เสร็จแล้วขั้นที่2เราก็นำกุ้ง ปลาหมึก หอย และเห็ดนะคะ นำมาลวกให้สุกพอประมาณ แล้วก็ตักมาพักไว้สะเด็ดน้ำนะคะ ขั้นต่อไปค่ะนักเรียน เราก็เอาเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ อย่างเช่นมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็พริกขี้หนูสดที่เราหั่นซอยแล้ว มาคนให้เข้ากันในกะละมังค่ะ ส่วนในขั้นตอนที่4นะคะ เราก็นำหอมหัวใหญ่ที่เราหั่นบางๆนะคะ กุ้ง ปลาหมึก หอย และเห็ดที่เราลวกเมื่อสักครู่ มาใส่ในกะละมัง เสร็จแล้วในขั้นที่5นะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าเบาๆ ให้พอเข้ากันนะคะ ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็โรยขึ้นฉ่ายนะคะ เสร็จแล้วก็มาตักใส่จานที่จัดไว้อย่างสวยงาม พร้อมที่จะรับประทานได้เลยค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับการทำอาหารประเภทยำรวม น่ารับประทานด้วยนะคะนักเรียน ลองไปฝึกทำดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนนำใบงานที่4นะคะ เรื่องการฝึกปฏิบัติประกอบอาหารยำรวมนะคะ ขึ้นมาทำค่ะ ทำได้ใช่ไหมคะนักเรียน ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ก่อนส่งคุณครู เพราะถ้านักเรียนลืมเขียนชื่อ นักเรียนอาจจะพลาดคะแนนในส่วนนี้ไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน